ครับวันนี้ก็มาพบกับลุงบุญกันอีกครับวันนี้ลุงบุญจะพามา ดูวิธีการตอนกิ่งกันครับวิธีการตอนกิ่งจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็ อันแรกก็เป็น เปลือกลูกของลูกมะพร้าวครับมาดูครับนี่ครับ เป็นเปลือกของลูกมะพร้าวเป็น ขยี้ออกมาแล้วครับขยี้ลุงบุญก็ขยี้ ได้มาเป็นปุ๋ยของมะพร้าว เขาก็เตรียมถุงพลาสติก เตรียมเชือก แล้วก็ มีดเอาไว้ ตอนนี้ลุงบุญก็ได้ ทำเอาไว้ ได้สำเร็จได้หนึ่งถุงครับ ก็เอาน้ำ ใส่ไว้ข้างในเพื่อให้ ปุ๋ยของ พดมะพร้าวเนี่ยแหละครับ ของเปลือกลูกมะพร้าวเนี่ยก็มีความชื้นครับ ก็ ไปดูการ ตอนกิ่งกันเลยครับไปดูกันเลยครับ ครับ เมื่อ เรามาเลือกกิ่งกันได้ก็มาคว้านครับ มาคว้านกิ่งเพื่อเอา เอาเปลือกเขาออกครับเพื่อเอาเปลือกเขาออกครับ ประมาณสักหนึ่งเซนครับ ประมาณสักหนึ่งเซน ตัดเพื่อเอาเปลือกเขาออกครับ นี่ครับแค่นิดเดียวเองครับ นี่ครับ เมื่อเราทำการเอาปอกเอาเปลือกเขาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ มากรีดที่เปลือกด้านบนนะครับ เพื่อ เราต้องการที่จะให้รากเขาออกครับ นี่ครับเมื่อเสร็จครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ เอาปุ๋ยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ มา มากรีดถุงครับ มากรีดถุง อ่ามากรีดถุงแบบนี้ครับ แล้วก็เปิดออกครับเปิดออก นี่ครับ เปิดออกลักษณะนี้ครับ มาเปิดออกแล้วก็ เอามา รอปิดเข้าเลยครับปิดเข้าไปเลยปิดแบบนี้ครับในลักษณะนี้ครับ แบ่งกดเข้าไปครับกดเข้าไปครับ ให้ถุงเนี่ยปิดต้นคอไว้ครับ ให้ถุงปิดต้นคอไว้แบบนี้ครับ เมื่อได้อย่างนี้ก็ ใช้เชือกครับที่เราเตรียมมาไว้เนี่ยครับ เอามามัด ผูกเอาไว้ครับ เอามามัดผูกเอาไว้ครับ ผูกไว้แน่นเลยนะครับ ผูกไว้ให้แน่นเลย ก็นี่ก็เป็นขั้นตอนการ ตอนกิ่งของต้นชะอมนะครับ ก็ลุงบุญก็ทำให้ดูเป็น ความรู้ของแบบเกษตรกรแบบบ้านๆครับแบบชาวบ้านชาวบ้าน ก็ เพื่อเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เป็นเทคนิค อ่าเมื่อเรากด เชือกก็รัดครับให้แน่นครับ อ่าแบบนี้ครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ครับ นี่ครับแบบนี้ครับ พอน้ำ ในถุงพลาสติกก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะครับน้ำก็ยังชุ่มชื้นอยู่ นี่อันนี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น ก็หมั่นดูรดน้ำ วันเว้นวันหรือคอยสังเกต ดู ของ ปุ๋ยมะพร้าวในนี้ครับว่า เขาจะแห้งหรือเปล่าครับก็ดูจากลักษณะภายนอกก็ก็ดูได้ครับ แล้วก็การแตกรากของเขาก็คง คอยสังเกตจาก ถุงพลาสติกด้านนอกผมเป็นถุงถุงพลาสติกใสครับก็สามารถมองดูได้ ก็อยู่ระยะประมาณสักหนึ่งเดือนก็คงจะแตกครับ แล้วก็ลุงบุญก็มีเทคนิคใหม่ๆครับ มีเทคนิคใหม่ๆมาดูกันครับ เทคนิคนั้นคืออะไรครับ นี่ครับ ต้นชะอม เขาเนี่ยจะมีการแตกยอดอยู่เรื่อยๆครับ ฉะนั้นลุงบุญก็จะตัด จะตัดยอดของเขาครับ ตัดยอดของเขาทิ้งไปครับ ตัดยอดของเขาทิ้งไปตัดเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เขาเนี่ยครับ ต้องแตกรากออก ครับ ต้องการให้ต้นชะอมต้นนี้แหละครับ ต้องการให้เขาแตกรากออกมาเพราะเมื่อเขาต้องการที่จะ อ, ออกยอดอ่อน เขาก็ต้อง แตกรากเพื่อที่จะดูดสารอาหารขึ้นไปเลี้ยงยอดครับนี่คือเทคนิคใหม่ๆครับ รากเขาก็จะแตกไวและแตกเยอะครับ ครับ คลิปนี้ ลุงบุญก็ มีสาระดีๆในการตอนกิ่ง ของต้นชะอมมาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ จงแต่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงบุญไว้เยอะๆนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของลุงบุญนะครับ ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ